เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันครับโอ้โหนะครับดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วย
ต่อไปเราก็จะมาเตรียม เครื่องแกงนะครับของแอ็บหมูกันนะครับพริกแห้งก็ใส่ ประมาณนี้ค่ะ ตะไคร้ซอย2ช้อนโต๊ะ ก็ถ้ามันไม่จำเป็นต้องตามสูตรก็ได้นะครับจะเอาให้มากกว่า2ช้อนโต๊ะก็ได้ นะครับถ้าใครอยากแบบกินเครื่อง นัวๆหน่อย นะครับหอมแดง10หัว ใส่ลงไปกระเทียม20กลีบนะครับใส่ลงไป รากผักชีนะครับ ใส่ลงไป โต๊ะนะครับ นี่ขมิ้น1ช้อนโต๊ะไม่ปอกเปลือก กินทั้งเปลือก ผิวมะกรูดนะครับผิวมะกรูด ใส่ลงไป กะปิเราก็ใส่อยู่2ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับเกลือแค่1ช้อนชา เกลือนิดเดียว แม่เกลือนี่แม่ตวงอะไรเหรอ ตวงแล้วก็ใส่ หมดเลยโขลกให้เข้ากันครับ จริงๆค่อยๆโขลกไปทีละอย่างก็ได้ แต่ผมมักง่าย เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะนำ เครื่องแกงเนี่ยนะฮะ มาผสมมาคลุกกับหมูสับ ใส่ไปเลย ตามด้วยไข่ไก่นะครับไข่ไก่1ฟอง ใบมะกรูดซอย ผักชีซอย ต้นหอมซอย ทีนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวต่อมานะครับเราก็จะมาทำการห่อแอ็บหมูกันนะครับเราก็มาเตรียมใบตองกันก่อน ใบตองนี่ก็เอาไปตากแดดสักนิดนึง นะตากแดดแล้วก็มาเช็ด เดี๋ยวมาให้แม่ผมสาธิต นะครับการห่อแอ็บหมูกันนะผมทำไม่เป็นหรอก นะผมผสมเครื่องแกง กับหมูอะไรได้แต่ผมห่อไม่เป็นนะเดี๋ยวให้แม่ผมทำให้ดู อันนี้ก็เตรียมใบตองกันอยู่นะครับ นี่ ดู ใบตองหลังบ้านนี่เอง นะฮะ เป็นไงด้านหน้าก่อนแล้วกัน ดูวิธีสาธิตนะครับการใส่ นะฮะ ใส่ลงไปแบบนี้ เท นี่ได้แล้ว แอ็บหมูนะครับเตรียมย่าง นะ ก็ห่อจนหมดอ่ะ ผมก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้แอ็บหมูมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำแอ็บหมูไปย่างกันแล้วก็ดูหน้าตา ข้างในกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเราจะไม่ได้ใช้เตาถ่านนะครับเราจะใช้เป็นเตาแก๊ส ซึ่งเราต้องการความไวนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันครับว่า จะออกมาเป็นยังไง สุกไหมเนาะ สุกไหม สุกไหม ว้าว ว้าวนะครับดู นี่ข้างในนะครับหน้าหลัง สุกแล้วครับผม ดูสี น่ากินมากเลยครับ ข้างใน สุกกำลังพอดีครับ ใส่น้ำปลาให้เค็มเลยเนี่ย ถ้าแม้ใส่น้ำปลาเพิ่มนี่มัน ล่ำข้าวละ นี่นะครับทำกินเองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย นอกจากสีสันจะน่าทานแล้วนะครับ รสชาตินี่ถือว่า ทำขายได้เลยนะเนี่ย โอ้โห